ที่มายืน ใกล้ๆต้นกล้วย นะ เพื่อที่จะ ยืนยันบอกไปว่า งานของผมนั้น ดูเป็นงาน มโหฬารอลังการยิ่งใหญ่ในการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย การปกครองของโลกนะครับ แล้วก็จะต้องเกิดที่ประเทศไทยและจะต้องไม่มีประเทศไทยปัจจุบัน จะมีประเทศไทยใหม่เกิด ในยุค เอ ไอ เป็นต้นแบบโลกอะ มันเป็นเรื่องใหญ่มโหฬารมาก แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นน่ะ จริงๆเลยเป็นเรื่องง่ายๆนั่นเอง คือถ้าดูตามการเปลี่ยนแปลงผมแล้วท่านจะนึกภาพว่าโอ้โหมันต้อง เกิดสงครามมีการต่อสู้มีการล้มล้าง นะฮะการจะเลิกใช้รัฐธรรมนูญนี่ก็โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่ ต้องล้มล้างกันใช่ไหมฮะหรือเปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่ นะ ของผมนี่เปลี่ยน รัฐบาลเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเปลี่ยนประเทศไทยคือทิ้งอะสามอย่างที่ทิ้งเลยประเทศไทยทุกวันนี้เป็นประเทศไทยตัวปลอม ไม่มีใครพูดประโยคนี้มีผมพูดนะฮะเพราะว่า พูดตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม ไม่อวยไม่หลอกอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าต้องการให้ประชาชนนั้น อ่าเป็นประชาชนคนไทยตัวจริงแล้วก็ได้ได้พบประเทศไทยตัวจริงอะ ไม่ได้แล้วก็ได้อยู่ในประเทศตัวจริงไม่ใช่อยู่ประเทศตัวปลอมอย่างที่ทุกวันนี้มัน มันถึงเวลาต้องสิ้นสุดจบยุคนั่นเอง ทีนี้การเปลี่ยนแปลงมโหฬารยิ่งใหญ่แบบเนี้ย เปลี่ยนทั้งโอ้โห เปลี่ยนประเทศไทยเปลี่ยนรัฐธรรมนูญเปลี่ยน ระบอบการปกครองใหม่ของโลกเปลี่ยนใหม่หมดเลยเรียกโลกทั้งใบนี้เรียกว่า ล้าหลังตกยุคไปเลย นะฮะ ด้วยสี่มาตรฐานที่พบแบบเนี้ยโลกทั้งใบตกยุคไปเลยครับ และสี่มาตรฐานเนี้ยสี่พิหลักไทยเนี่ยสี่พิหลักไทยนะฮะ จะประกาศต่อเวทีโลกและทำการเมืองโลก ไอ้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่อง และยิ่งบอกว่าไม่มี ทุนนิยมระบบทุนนิยมไม่มีทั้งที่ทุนนิยมตอนนี้มันครองโลกอยู่ เพราะนั้นงานผมเป็นงานใหญ่มาก ใหญ่จนกระทั่ง คนไทยเวลาฟังผมพูดก็จะบอกว่าเพ้อเจ้อนะเพ้อเจ้อไปนะนั่นเองนะ ผมพูดทำอ่ะผมรู้อ่ะรู้แล้วเข้าใจต้องเจอประโยคนี้ เจออารมณ์อย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงต้องมายืนที่ต้นกล้วย บอกว่า แท้จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายๆนั่นเองอ่ะมันเหมือนกล้วยที่เรา กินที่ปลอกกินอยู่เนี่ย นะกล้วยน้ำว้าก็มี คุณสมบัติมหาศาลถูกไหมฮะ มีคุณสมบัติมหาศาลกล้วยทุก อย่างนะอ่ะ ทีนี้ทำอย่างไรให้คนไทย สบายอกสบายใจวางใจวางใจว่าอ๋อไอ้เรื่องทั้งหมดนี่มัน มันเป็นเรื่องกล้วยๆนั่นเองเหรอ ไม่ต้องไปโอ้โหทำสงครามต่อสู้กันโค่นล้มกัน นะ อย่างเงี้ย แค่เปลี่ยนรัฐบาลนี่ก็โหเรื่องใหญ่โตแล้วนะประเทศไทยกว่าจะได้รัฐบาลนี่ก็ต่อสู้กันไม่รู้ชิงไหวชิงพริบกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไอ้นั่นเป็นเรื่องที่ ไม่ได้อยู่ในเส้นทางผมเลยนะครับ มันเป็นวิธีที่คนโง่ไปทำวิธีเปลี่ยนแบบคนโง่มันก็อย่างนั้นแหละติดกับดักกันอยู่งั้นถูกปั่นหัวกันน่ะนั่นเป็นวิธี ที่ไม่ชาญฉลาด และไม่ถูกหลัก เราจึง ชนโน่นชนนี่มันมันไม่มันไม่ถูกแต่ถ้าแต่ถ้าคุณรู้หลักอ้าวคุณจะไปชนโน่นชนนี่ทำไมให้มันเหนื่อยให้ยากลำบากกีตะกายไปทำไมเออ คุณก็ไปทางตรงๆอย่างนี้สิครับเออ เข้าใจไหมครับ เหมือนคุณเอาต้องปีนเขาไปเอาไม่รู้กี่ลูก เจอขวากน้ำเจอสิงสาราสัตว์เจอ อะไรเชื้อโรคเจออะไรเออ ก็วิธีของผมเป็นยังไง ก็ยิงตู้มไปเลย ดีดทีเดียวคนไทยลอยไปลอยไปแล้วไปกลางร่มปุ๊บแล้วก็ลงลงบนยอดสบายเลย ไม่ไม่ต้องตะเกียกตะกายอ่ะเข้าใจภาพที่ผมที่อธิบายไหมฮะ ปกติเราต้องตะเกียกตะกายจากพื้นราบ จากพื้นราบกว่าจะไปถึงไอ้โขดหินก้อนหินยักษ์คุณจะปีนขึ้นไปข้างบน นะหุบเขานั้นโอ้โหก็ลำบากแล้วแถมปีนเขาก็ลำบากอีกโดนนก โดนสัตว์ กว่าจะไปถึง ยอดเขาถึงแล้วก็โอ้โหกว่าจะเดินไปถึงจุดหมายอีก แต่ผมใช้วิธีดีดใช้คานดีด ใช้คานดีดดีดเอาขวานสับทีเดียวปุ้ง ดีดปึ้ง ลอยไป เราจะไปตกใกล้ๆตรงจุดที่เราจะไปนั่นแหละครับ แล้วเราก็กางร่มแค่นั้นเองอ่ะร่มก็กางปุ๊บท่านก็ลงไปแตะพื้นสบาย พอจะเห็นภาพไหมฮะ ระหว่างคานดีด กับท่านต้องเดินไปกิโลนึงกว่าจะถึงโขดหินยักษ์ ปีนหน้าผาไปอีก โอ้โหเจอสิงสารสัตว์เจออะไรเจอคนแกล้งอีก พอถึงยอดเขาก็ต้องเดินไปอีกกิโลนึงจะถึง ไม่ต้องกิโลอ่ะสักใกล้ๆนะกว่าจะถึงแต่ที่นี่ใช้ดีดเอาคานดีด คานดีดหรือไม่ก็เป็นใน บ้องไฟก็ได้อ่ะ บั้งไฟแบบชาวบ้านเอาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเอาบั้งไฟที่จุดบั้งไฟขึ้นไปอ่ะอันนี้เราบั้งไฟยิงคนขึ้นไปเลย ดึงคนขึ้นไปเลย พอไปถึงเราสละบั้งไฟคนก็โดดลงมาเลยครับเออกลางร่มก็ลงพื้นได้แล้วใช้เวลาแป๊บเดียวนั่นเอง นั่น เรื่องเดียวกับที่ผมทำนี่แหละครับมันจึงเป็นกล้วยๆนี่ไง มันเป็นเรื่องกล้วยๆ เปลี่ยนโลกเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนระบบระบบเปลี่ยนประเทศไทยทิ้งหมดเป็นเรื่องกล้วยๆง่ายๆอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ เพราะคนที่ทำให้เป็นเปลี่ยนไปได้คือประชาชน คือตัวท่านเองไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่กองทัพไทยไม่ใช่พรรคการเมือง ไม่ใช่หน่วยงานองค์กรใดคือตัวท่านเองนั่นแหละครับ ถ้าท่านตัดสินใจจะเปลี่ยนประเทศไทยทิ้งประเทศไทยปัจจุบัน ทำตามสเต็ปผมให้ แล้วก็ทำง่ายๆไม่ได้ยาก เพราะของผมที่นี่สั่งกำหนดเลยเป็นกฎเหล็กเลย ทุกคนจะต้องทิ้ง ถ้าคุณเป็นสีเป็นข้างเป็นฝ่ายคือเคยเป็นสีเป็นข้างเป็นฝ่ายมาคุณต้องทิ้งหมด หรือก่อนหน้านั้นไกลกว่านั้นลึกกว่านั้นก็เคยเป็นคอมมิวนิสต์คุณต้องทิ้งหมดอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ทิ้งหมด นะ แล้วก็เป็นสลิ่มก็ทิ้งหมดสามนิ้วสามกีบทิ้งหมดด้อมส้มด้อมเขียวอะไรทิ้งหมด แล้วก็ไปชอบเชียร์พรรคโน้นพรรคนี้ทิ้งหมดทิ้งพรรคการเมืองหมด รัฐบาลรัฐบาลชอบแบบรัฐบาลแบบนี้ทิ้งหมดรัฐบาลชอบรัฐบาลตู่ก็ต้องทิ้งรัฐบาลเศรษฐาทิ้งรัฐบาลไหนทิ้งหมด คุณเป็นตัวรัฐบาลเองคุณไม่ต้องไปแห่แหนรัฐบาลไหนทิ้งหมดเรียกว่าทิ้งหมด ทิ้งแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญทิ้งแม้กระทั่งตัวประเทศไทยปัจจุบันนี้ เห็นภาพหรือยัง ท่านต้องทิ้งแบบนี้ ไอ้สิ่งที่ท่านเกาะยึดอยู่นั่นนะมันก็เหมือนกับเดินทาง เข้าโลกเข้าพงปีนป่าเขาเจอสิงสารสัตว์อุปสรรคเยอะแยะมากมายให้มันเหนื่อยทำไม ในเมื่อคุณมีคานดีดหรือคุณใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเอา ไอ้ไอ้บ้องไฟอ่ะ ยิงขึ้นไปเลยนะ หรือตะไลก็ได้ ตะไลที่มันหมุนหมุนอ่ะคุณก็นั่งอยู่ตรงกลางนี่ครับปล่อยให้ตะไลมันหมุนมันก็พาท่านขึ้นไป ถึงเวลาท่านก็ดีดออกเออแค่นั้นเองอ่ะ ลงมาก็กลางร่มผลุบ เออ นะเข้าใจเห็นภาพนะที่ผมอธิบายนี่นี่ภาพที่ง่ายที่สุดเลยมันต้องเต็มไปเรื่องกล้วยๆทำตาม step ที่ผมให้ นะก็ด้วยการดูคลิปวิดีโอก่อนจะไปก่อนไปเหมือนท่านจะไปเนี่ยก็ต้องศึกษาก่อน ดูก่อนดูให้เข้าใจนะต้องศึกษาอ่าเหมือนกันก็ต้องดูคลิปวิดีโอของผมเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตยเมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันทิปไตยแล้ว นั่นแหละครับท่านแค่ส่งใบแสดงเจตจำนงอ่ะ แค่ส่งใบแสดงเจตจำนงใบเดียวแค่นั้นเองมันพลิกเปลี่ยนมาเลย เหมือนกับท่าน เอามีดหรือขวานสับไปคานดีดอ่ะสับโป๊ะมันดีดปูดไปเลยหรือก็ไม่ก็ ไฟไม่ขีดก้านเดียวจุด ตะไลก็ขึ้นหรือไม่ก็บั้งไฟก็ขึ้น อันเดียวกันใบแสดงเจตจำนงนั้นสำคัญมาก ทุกคนต้องส่งแต่ก่อนส่งท่านต้อง ดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมธิปไตยเพื่อเกิดปัญญาเป็น โสดาบันทิปไตยอย่าลืมทุกคนต้องเป็นโสดาบันทิปไตยฮะ ถ้าไม่เป็น ยกระดับชั้นเลื่อนชั้นอัปเดตไม่ได้เพราะนั้นต้องอัปเดตยกระดับชั้นขึ้นไปข้างบนเลยเป็นโสดาบันทิปไตยครับรีบเร่งดูคลิปของแอดธรรมธิปไตยด่วนหลังปีใหม่ ปฏิบัติการเลยครับ ผมแอดธรรมธิปไตยยินดีต้อนรับ ผมรออยู่บนยอดแล้ว บอกวิธีขึ้นมาแล้วขอเชิญครับลงไม้ลงมือและท่านจะพบขุมทองมหาศาล ยี่สิบล้านรออยู่ ก่อนจะได้ยี่สิบล้านท่านจะได้ เจ็ดหมื่นสองพัน ก่อน ท่านส่งใบแสดงเจตจำนงเร็วเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นสองพัน ก็จะได้เร็วเท่านั้นภายในหนึ่งเดือนก็ได้ภายในหนึ่งเดือนภายในสองเดือนก็ได้ภายในสองเดือน เจ็ดหมื่นสองพัน ได้ก่อน หนึ่งหมื่น ของรัฐบาลเศรษฐา รีบปฏิบัติการด่วนครับ ผมรออยู่ครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ